คุยเพลินเมืองไทย
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเหมือนเช่นเคยนะคะเราจะพารุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งหลายไปชิมกันแหมช่วงนี้มาถึงช่วงนี้หลายท่านก็ชอบเพราะว่ารุ่นเราเนี่ยเป็นรุ่นชอบชิม <laughs> จะมีร้านดังในอดีตเรียงรายกันเข้ามามากมายและร้านนี้นะคะที่จะนำเสนอในช่วงนี้เป็นร้านดังในอดีตถึงน่าจะถึง 70-80 ปี
อ่ะถึ
นานมากอันนี้ถือว่าเป็นตำนานได้เลย
ง ได้
เราจะพาไปชิมบะหมี่ลูกชิ้นปลา
อ่ะ
บะหมี่ลูกชิ้นปลาเจ้านี้เป็นร้านเก่าแก่อยู่แถวเยาวราช
ครับ
อาจารย์รู้จักไหม
รู้จัก
นั่นคือร้าน
ร้านอะไรนะชื่อเรียกชื่อร้านเขาไม่ถูกแต่ไปถูก
<laughs> แล้วอาจารย์เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเหรอเขาชื่อนิวยืนยงบะหมี่
ไปถึงก็เรียกอาเจ้ อ๋อเหรอ
ลูกชิ้นปลานิวยืนยง
ว่าชื่อไทยไทย
เนาะแต่ชื่อนิวยืนยงนะร้านนี้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นลูกชิ้นปลาที่อร่อยมากเพราะงั้นจะยืนยงมาถึงเกือบ80 ปี
นะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมานะคะคุณเมย์วิชุตากมลวรานนท์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเมย์ค่ะ
ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะหนูลูก
สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดี
คุณเม
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ย์นี่
อีกทีสวัสดีอีกที
ค่ะอันนี้
generation รุ่นไหนคะ
รุ่นสี่แล้วค่ะ
รุ่น 4แล้วเป็น
อะ
ค่ะ
ไง
เหล่ากงเลยเหรอเหล่า
รุ่นสี่
ใช่ค่ะ
กงคือทวด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่ขึ้นขาอยู่ที่หน้านั่นแหละที่แบบเฮาเหมือนแบบคล่องแคล่วนั่นคือใครผมสั้น
อ่า จะเป็นอาแปะกับอาโกค่ะ
อาแปะกับอากง
ๆอาโกอาโกคือคุณอาหญิงเลือเบอร์ป้า
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอาหญิงค่ะ
อาหญิงคือน้องสาวของ
นะคะ
อังโก
พ่ออาโกเนี่ยไปทีแล้วก็เจอแต่อาโกเขา
นะคะ
ค่ะ
เราไม่เคยเจอเขา
ส่วนใหญ่หนูจะออกงาน
รุ่นนี้ เนอะเป็น
อ๋อนึกว่าออกงานอ๋อ
ไงบ้างเป็นไงบ้างเห็นบอกว่ายาวนานตั้ง 70-80 ปีนี่เรามีภาพร้านให้ดูใช่ไหมคะ
ร้านอยู่ไหนเลยมาเลยเนี่ยนิวยืนยงนี่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยนิวยืนยงบะหมี่ลูกชิ้นปลา
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
เยาวราช
ค่ะ
พี่เมย์
ตรงไหนคะ
อยู่ตรงเลยจากวงเวียนโอเดียนนะคะ
ค่ะ
วงเวียนโอเดียน
เข้ามาจะเจอสี่แยกไฟแดงถนนทรงสวัสดิ์แยกเฉลิมบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวานี่จะเห็นป้ายสีแดงแจ๋
อ่ะ ช่วยกรุณา
คือมาอย่างนี้
ขยายความ
ตรงนั้นเป็นดงเลยนะ
ดงอะไรคะ
จำได้ไหมที่เคยมาออกอะไรนะ
<laughs> ดงอะไร
ดงอะไรบอกเป็นดง
อะไรนะยาขมโฮโล
โหสังโหโลเลี้ยงเต้ต้องถามผม
นั่นแหละใช่ไหมจุดนั้น
คันกีคัน
ใช่ค่ะ
ซังโฮโลเลี้ยงแต่เลี้ยงมาปั๊บก็เจอร้านเขา
กี
ค่ะ
อ๋อแถวคันกี
และพอซังโฮโลเลี้ยงแต่เลยไปไหนก็คือลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยเขายืนอยู่กับจุกตรงเนี้ยจะเป็นอะไรที่โอ้โห
อ๋อ ของอร่อยอร่อยหมด
ตั้งแต่สมัยที่โรงหนังนี่ก็ชื่อสิงคโปร์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณทวดแล้วก็ขายอยู่แล้ว
ยังไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิดเนี่ย
ก็ยังไม่เกิด
ค่ะ
ตอนนี้
คือว่า
เห็นไหม
เป็นดาวบนท้องฟ้า
สรุปว่าคือดงอร่อย <laughs> เมื่อกี้ตาก็ถามว่าดงอะไร
ดงอร่อยดงอะไรแล้วก็ดงอร่อย
นั่นแหละตรงนั้นเป็นดงจริงไหมหนู
ดงของอร่อย
ตรงนั้นเป็นดงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คำว่าดงนะเยอะๆมีอะไรอยู่เยอะๆเขาเรียกว่า
โอ
เนาะก็เรียกเป็
ดง
้นั่น
นดง
ต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยเป็น
แหละดง
นะคะ
ดงนี่ดงเขาอยู่มาเกือบ80
แล้ว
เกือบ 80
ปี
ก็เป็นโรงหนังสิงคโปร์แต่หลังก็เปลี่ยนเป็นโรงหนังเฉลิมบุรี
ปี
บุรี
เฉลิมบุรีค่ะ
แล้วนี่รื้อไปแล้วกลายเป็นที่จอดรถนี่อยู่ปางทางจอดรถเลย
เป็นลานจอด ใช่ค่ะ
ไม่เอา
โอ้ยอย่างนี้หาไม่ยาก
เราจะน้ำลายไหลแล้วเรามาตั้งแต่ตรงนี้เลย
นะ
พวกเนี้ยที่เห็นอยู่บนเนี้ย
เอาไม่ถามตำนานเขาก่อนเหรอ
ไม่เอาเลยจะถามตรงนี้เลย
เอาชื่อก่อนนะ
ทำเองหมดหรือเปล่ามันจะโยงถึงตำนาน
ว่าไปนี่อะไร
ตรงนี้นะคะทำเองหมดนอกจากเส้นเจมีอีค่ะเส้นขาว
เจ้าเกียมอี
เส้นอะไรนะ
เส้นเกี๊
ค่ะ
เกมอี
ยมอี
ค่ะ
เกมอี
เกี๊ยมอีนี่ใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งอะไรจ๊ะ
อันนี้แป้งก็
อ่า
นี่
สมัยใหม่แล้วล่ะ
อันนี้เกี๊ยวหมีเกี๊ยวหมีโอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครเป็นคนสูตรของใคร
้
เกี๊ยมอีนี่หากินลำบากมากนะ
สูตรเหล่ากง
สูตรอาเหล่ากงค่ะ
สูตรคุณทวด
อ๋
คุณทวดเลยค่ะ
คุณทวดเลยคุณทวดเนี่ยมาจากเมืองจีน
อเป็นลูกชิ้นปลา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเพิ่งไปไหนสูตรเกี๊ยมอีเนี่ยอธิบายหน่อยสิคือก็ใช้แป้งข้าวเจ้า
เจียมบี
มันเป็น
หรืออาจจะมาปนกับแป้งข้าวเหนียวตอนหลังนี้
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะตัวเขาเนี่ยเหมือนขนมหวานไทยคือปลากิมไข่เต่า
ใช่ใช่คล้ายๆไม่รู้แป้งเดียวกันไหมแป้งเดียวกันไหมไม่แน่นะ
นะคล้ายๆนะ
ไม่คนละแป้ง
แป้งข้าวเจ้าเลยก็ปลากิมไข่เต่าเนี่ยจะ
เอาแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ
มีขาวกับจะมีน้ำตาล
น้ำตาลใช่
ผมจะสั่งจะชอบ
เราชอบเค็มเราชอบเค็ม
น้ำตาลน้อยๆน้ำตาลน้อยๆ
ใช่ น้ำตาลน้อยๆเค็มมากหน่อย
ขาวๆแบบจะเป็นกะทิอะเยอะๆแล้วแต่ว่านี่มาทำเป็นแบบของคาว
นะ อ่า
เออ
ค่ะ
นะ
อันนี้เราสั่งไปเกี๊ยวหมี่แห้ง
เยี่ยมน้ำ
หากินยากมาก
แห้งน้ำก็จะมีน้ำซุป
อ่ะ
เมื่อก่อนนี้เจอกันเนี่ยขอเกี๊ยมอีอย่างเดียวเลยผม
อ๋อ
มันหากินยากบะหมี่อะไรพวกนี้มันหากินง่ายไงพี่ตั๊ก
อ่าอ่า
อ่ะบะหมี่นี่เราทำเองเลย
ใช่ค่ะ
โอ้จริงอ่ะหนู
เส้น
ค่ะ
นี่ก็ดูสีดิ
ใครเป็นคนทำอาโกทำหรือใครทำ
จะเป็นอาแปะทำค่ะ
อาแปะทำอาแปะแปลว่าลุงคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณดูสีสันเขาก่อนเนี่ย
ลุงทำ
อ่า
มันรู้เลยว่าไม่ได้ซื้อ
ยังทำมือหรือว่าทำ
เนี่ยต้องทำ
ใช่
เครื่องหนูลูก
นวดมือค่ะแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นรีดเครื่อง
เอาเครื่องปื้นเอา
จะรีดเครื่อง
รีดเครื่อง
เครื่อง
ไม่
แล้วค่ะ
แล้ว
รีด
ได้ใช้ไผ่ป้าป้าเหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วปลาเนี่ยยังขูดกับมือเปล่า
เมื่อก่อน
ขูดกับมืออยู่ค่ะ
ซื้อเป็นตัวตัวมาแล้วขูดเนื้อออกไม่ใช่ไปขูดจาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเรียก original
ตลาดมานะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
original
แล้วก็จะเป็นปั้นมือด้วยค่ะ
มีปลาใช้ปลาอะไร
อ่ะปั้นมือเหรอ
ใช้ปลาอะไรครับ
ปลาอะไร
อันนี้จะเป็นปลาดาบปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินทรีค่ะ
อ่าส่วนมาก
เมกาฮือ
ใช่ค่ะใส่
อ๋
หางเหลือง
ตัวแบกา
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
อ
สุกแล้วค่ะ
นี่ปลาดาบและปลาอะไรนะคะ
แล้วเวลาเขาปั้นมือนะก็ต้องแบบมันก็ปิดมาแล้วก็ใช้ช้อนใช่ไหม
ถูก
ใช่ค่ะ
ใช้ช้อนตักปึ๊บ
ปริดปริดอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ใช้ช้อนตัก
อันนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มีปลาดาบมี
อ๋อ
ปลาหาง
ปลาหาง
หาง
เหลือง
เหลือง
เหลืองแล้ว
แล้วก็ปลาอินทรีค่ะ
ปลาอินทรี
ก็ปลาอินทรี
ค่ะเป็นปลาทะเลหมด
เขาผสมกันป่ะฮะ
เรา
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเป็นไงมันจะเหนียวหรือยังไง
มาผสมกัน
อันนี้นะคะ
ขูดแล้วก็ต้องมาตี
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นปลาดาบมันจะให้ความเด้งกรอบ
เออ อ๋อ
ค่ะถ้าจะเป็นหางเหลืองก็จะให้เหนียวมากหน่อย
อ๋อ อ่ะ
อินทรีก็จะนุ่มและเหนียวน้อย
อ๋อ
อ๋อเขาเลยมาผสมกันไงถึงได้บอกเอ๊ะทำไมเขาไม่แยกปลาดาบก็ปลาดาบอ๋อมันจะมีดีคนละ
ต้องสามปลาเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนะคะ
งั้นเดี๋ยว
แล้วมีทุกวัน
มีทุกวันค่ะ
งง
ขอถามนอกเรื่องซึ่งไม่เกี่ยวกับชื่ออะไรนะครับ
เม
น้องเมย์
น้องเมย์
ย์ค่ะ
น้องเมย์ ไม่เกี่ยวกับพี่เมย์นะเราครั้งหนึ่งเราเห็นข่าวทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมาว่า
ค่ะ
ระวังไปกินตอนนั้นผมก็ขยะแขยงไม่กล้ากินลูกชิ้นปลาไปนานเลย
เอาปลาไหลอะไรนะ
อ๋อ
เขาจะเอางูทะเลมาทำ
เอางูทะเลมาทำ
เคยได้ยินไหม
เคย
มัน
เคยได้ยิน
ได้ยินเหมือนกันค่ะ
เป็นไงเออ
มีผลกระทบมาถึงร้านพี่เมย์ไหม
มีนิดหน่อยค่ะบางทีลูกค้ามาแซวเล่นว่าอันนี้ใช้งูทำไหม
มีใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่งูมันแพงกว่ามันหายากนะพี่หนิง
ใช่ไหมเนี่ย อย่างพี่ตั๊กว่าใครจะเอางูจากท้องทะเลงูทะเลมันไมู่มีมาทำกันทุกวันอย่างนี้แล้วไม่ใช่ร้านเดีย่วลูกชิ้นปลากินกันทั้งประเทศส่งออกไปต่างประเทศด้วย
ใครจะมานั่งเอาง ใช อืม ใช
ที่ร้านส่งออกไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
่ปลาหาง่ายกว่า
อ๋อไม่
มีคนซื้อส่งไปไหม
ไม่ของร้านเราไม่ใส่สารกันบูดค่ะก็เลยจะเก็บได้
มีคนซื้ออ๋อ
เดี๋ยวบูด
จะมีจะส่งไปทางลาวเขาจะมาซื้อเราไปขายค่ะ
เก็บได้ไม่นาน อย่างนี้เรียกว่าหือกล้วย
อันนี้หือขึ้นค่ะ
หือกล้วย
หือขึ้นอันนี้ฮะ
หือกึ้น นี่หือกล้วย
หือกล้วย
หือกล้วย
อันนี้พิเศษคือ
หือขึ้นคือนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นทรงเครื่องค่ะ
ทรงเครื่องในนี้มาอะไรมั่ง
ค่ะ
จะมีเป็นสาหร่าย ขึ้นช่ายแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นช่าย
กุ้งแห้งค่ะ
กุ้งแห้งอ๋อแปะเข้าไปจริงๆก็คือสูตรเดียวกับลูกชิ้นอันนี้นั่นเองใช่ไหมฮะ
สาหร่ายขึ้นช่ายกุ้งแห้ง แต่
ใช่ค่ะคล้ายๆกัน
คือลูกชิ้นนี้แล้วก็มาทำเป็นเส้นยาว
ค่ะ เป็นเส้นยาวอันนี้
ค่ะ
แล้วก็เอากุ้งแห้ง
นึ่ง
นึ่ง
เข้าไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นทอด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหือกล้วยเอา
เป็นหือกล้วย
หือกล้วยคือเอาไปทอด
มาทอด
ชอบกินมาก
ใช่เวลาทานก็ต้องมีหือกึ้นหือกล้วยเนี่ยนะเอาไว้จิ้ม
แล้วไม่ชอบหั่น ชอบหั่นไหม
แล้วต้องชอบหั่นเอาเหรอ
โอ้ยผมชอบหั่นเป็นก้อนๆอย่างนี้โอ้โหอร่อยมันได้รสชาติได้
อ๋อเหรอต้องชอบให้หั่น
แล้วเวลาไปนะถ้าวันไหนที่อาโกเขาอารมณ์ดีเขาก็จะหั่นหัวหือกล้วยไม่กิน
อารมณ์ ได้อารมณ์
มันอร่อยตรงหัว
ตรงหัว
ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีโน่นกินหาง
มันอร่อย อร่อยตรงหัวใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ทำหมดทุกอย่างทำมาหมดทุกอย่างนี่คืออะไรคะ
หัวเราะอาเมหัวเราะ
หนังปลาทอดค่ะ
หนังปลาที่เราใช้เนื้อก็มาทำลูกชิ้น
ใช่ค่ะ
ตายแล้วนึกว่าหนวดปลาหมึก
เราก็ไม่ทิ้งให้เขาเสียหายไป
นี่
แล้วก็มาซอยเป็นริ้วๆชุบแป้งไหมคะ
ใช่ ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยชุบ
นี่เอามาคลุก
ค่ะ
แป้งทอดเพื่อเพิ่มความกรอบ
นะ
ค่ะ
แต่บางที่จะไม่เป็นงี้เป็นบาง
เขาจะไม่ชุบแล้วจะอึกอึกอึกหน่อยแต่นี่จะมีกรอบๆอร่อย นะครับ
จานนี้ก็คือบะหมี่แห้งปกติ
อ่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็แห่อี้ทำยังไงแห่อี้ลูกชิ้นกุ้ง
อ๋อเขาเรียกแห่อีเหรอ
ใช่ค่ะลูกชิ้นกุ้งจะใช้เนื้อกุ้งนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของกุ้งแห้ง
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะแล้วก็แห้วค่ะ
ปนกัน
อ๋
อ๋อใส่แห้วด้วย
อาจารย์ชิมอาจารย์ชิม
ออันทานได้เลยใช่ไหมอันนี้ได้ละ
แล้วไปทอดใช่
ทานได้เลย
ชิมสิ
ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีแห้วด้วยขอชิมหน่อยเนาะ
จะไปทอดอีกที น้ำซุปเราทำมาจากน้ำอะไรครับ
กำลังจะถาม
น้ำซุปจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูผสมกับลูกชิ้นปลาที่ต้มแล้วมาผสมกันค่ะ
อื
เยอะเล้ง
ม
เอียเล้งค่ะ
กระดูกสันหลัง
เอียเล็กแล้วก็ผสมกับลูกชิ้นปลาที่เขาต้มแล้วน้ำนั้นมาจะได้กลิ่นของปลาอยู่
อืม อร่อย
ใช่ค่ะ
ในซุปที่หวานของกระดูกสันหลังหมูส่วนมากคนมาทานก็ไม่ต้องใส่อะไรกันเลยใช่ไหม
อื ม เออ เวลาเสิร์ฟ
ทานได้เลยค่ะ
จริงเหรอไม่มีน้ำจิ้ม
กลมกล่อมค่ะ
ใช่ไหมนี่ไงพี่
นะ
ค่ะ
ตักสังเกตดู
เออเขามั่นใจเราก็ไม่เห็นน้ำจิ้มจริงๆแล้ว
แต่เราก็มีน้ำจิ้มให้ที่ร้านที่จะบริการและเผื่อลูกค้าต้องการน้ำจิ้มปลาลูกชิ้นปลาพวกนี้
มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าผสมไปในก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
แล้วครั้งหนึ่งก็คือ
แต่เลิศอยู่แล้วไม่ต้องใช้
เพื่อนของหลานเป็นเกาหลี
ค่ะ
อืม
ชีเป็นสาวเกาหลี แล้วคนเกาหลีนี่กินน้ำซุปเก่งมาก
อืม โอ้โห
ใช่ซุปใสๆเนี่ย
พาไปร้านนี้เลยวันนี้อาโกอยู่ที่ร้าน
ซุปอร่อยใช่ไหม
พอกินปั๊บก็กินหมี่แห้งแล้วก็มีซุปมาทำก็ซดก็ยกอย่างเงี้ยซุป
อ๋
ถูก
พอซุปโอ้ this is real soup
อ
โอ้แปล
วันนี้ก็ซุปแท้ๆ
ผมไม่เชื่ออาจารย์ผมไม่เชื่อพี่ตั๊กผมก็ไม่เชื่อพี่เมย์ด้วย
อ่ะ
ผมเชื่อคนที่ไปทานที่ร้านไปฟังดูว่าเขาพูดว่ายังไงครับ
ไปเชื่อใคร
ก็นานๆทีมากินนะคะ แต่ว่าก็อร่อยค่ะ ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ครับก็มาทานร้านนิวยืนยงครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับตอนนี้ก็ ยังมาทานอยู่นะครับลูกชิ้นปลาที่นี่ก็ไม่คาวนะครับเส้นก็ใช้ได้นะครับที่เด็ดที่สุดก็คือหนังปลาครับอร่อยมากครับก็ยังไงก็มาทานกันนะครับผมรับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับ
คุณเมย์แพงไหมจานหนึ่งเนี่ยคงหูเครื่องเยอะขนาดเนี้ยนะคะจานหนึ่ง
ใช่
จะมีเป็นพิเศษนะคะ
แพงไหมคะ
อันนี้พิเศษ
ธรรมดา 50 70แล้วก็90 ค่ะ
อันนี้ถือว่าพิเศษหรือธรรมดาพิเศษ
พิเศษค่ะ
90อันนี้ 90
ค่ะ
โอ้แต่
แล้วนะ
พิเศษ
เครื่อง
90 ค่ะ
คืออะไรมากเพิ่มอะไรมาก
ตึมเลยดูดิ
เพิ่มเส้นเพิ่มเครื่องค่ะ
ใส่อะ เพิ่มเส้นคืออยู่จานเดียว 80นี่จุกเลย
เยอะแยะ เพิ่มทุกอย่าง เพิ่มทุกอย่าง
จบเลยเพราะดูเส้นเขานี่มันแน่นมาก
เออพี่หนิงกรอบจริงๆ
กรอบจริงใช่ไหม
กรอบใช่ไหม
โอ้เห็นมันน้องเมย์มาแต่เช้าแล้วยังกรอบอยู่เลย
เชื่อ นี่ขนาดกัดมันกระเด็นออกมาเลยปับออกมาเลยแสดงว่ากรอบจริง
เห็นไหม เชื่อคนรูปหล่อ
เคล็ดลับอะไรที่ครองใจนี่มาจนรุ่นนี้เลยรุ่นที่4 แล้ว
อืม
เคล็ดลับนะคะคือคุณภาพและรสชาติของอาหารค่ะเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม
อืม
เอกลักษณ์แบบดั้งเดิมก็ต้องไปชิมกันดูสิหม้อเงี้ยโอ้โหน้ำกำลังเดือดโชว์แล้วบะหมี่นะหลายอย่างที่ทำเองด้วยในร้านนะคะลูกชิ้นอะไรต่างๆ
อืม
เนี่ย
เพราะงั้นอร่อยเด็ดแน่นอนถูกใจนะ
นั่นคือ
แล้วหนูเมย์ก็ไปออกร้านอย่างเดียวเลย
ก็จะเป็นตามออกงานแล้วก็พวกพารากอนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีเป็นอย่างนั้นด้วย
จะเป็นอีเวนต์ค่ะ
ออกงานแล้วอะไรนะ
เป็นอีเวนต์
ออกงานแล้วอะไร
อ๋อ
หมาย
ใช่ค่ะ
อีเวนต์พารากอน
ถึงเวลาเขาก็
อ๋อ
ยกบูธไปใช่ไหมอย่างนั้นวันหลังเราไปออกบ้างได้ไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นนะ
เนาะเนาะคล้ายๆเวลาเรามีงานไงเราให้เขาไปช่วยทำ
เอาไปออกดิ ได้
เนาะโอ
ก็เอาเบ้อร์น้องเขาไว้เออแล้วจะได้
ดีดี ใช่ใช่
ผมทานก็ประจำแต่ไม่ได้ไปแค่กินที่ร้านเขานะ
สั่งไปทิ้ง
เนาะ
กินตอนออกงานอ่ะ
เอาจริงหรือเปล่าเหรอ
ไปยืนแอบเลยพี่เมย์ส่งซิกเลยพี่เมย์รู้แล้วเขารู้ว่าเราชอบเหมือนกันกล้วยกล้วย
เออเหรอ เออเอาใช่ไหมใช่ไหมเออ
มาแล้วฟับมาแล้ว
อ๋อ
เราใช้ส่งซิกกัน
เออเออเออ
ไปกินตามงานนี่แหละ
บางที เราอาจจะเคยทานแล้วเราก็ไม่รู้ก็ได้นะเออเออเดี๋ยวต้องแอบขอเบอร์กันไว้
เออ เออนะ
บางทีก็จะมาบอกว่าลูกชิ้นดังแถวเยาวราชอะไรเราก็ไปกินอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
นะคะ อืม นะคะ
ฝาก
ร้าน
อะไรกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งไหมครับหรือเชิญชวนอะไรไหมครับเราก็บอกไปแล้วราคาก็มีให้เลือกไปตั้งแต่เท่าไหร่
เออร้านอยู่ตรงไหน ชิมกัน อืม
60 70
60 70
50 70
50
50
90
50 70 90
ค่ะ
ค่ะ
นะคะน้องเมย์เชิญไปหน่อยนะคะอยู่ตรงไหนอีกสักทีหนึ่งเปิดร้านกี่โมง
เชิญชวนแล้วก็ฝากร้านไว้อีกสักทีหนึ่ง 80 ปีแล้วให้อยู่กันไป150 ปีอ่ะ
อืม
โอ้โห
ได้ค่ะท่านใดที่แวะมาเยาวราชนะคะรบกวน ถ้าเข้ามาตรงเส้นเยาวราชผ่านประตูวงเวียนโอเดียนจะเจอแยกเฉลิมบุรีเลี้ยวขวาค่ะจะมีร้านดั้งเดิมนะคะนิวยืนยงค่ะบะหมี่ลูกชิ้นปลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เปิดตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง1ทุ่มนะคะเปิด
อ่า
โอ้ 8 โมงนี่
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
เช้า 8 โมงเช้านี่เช้า
ทุกวัน8
ทานกัน
เช้าเช้า
โมงถึงทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่ม
ค่ะ
แล้ว
หนึ่ง
อย่าโทรไปกวนนะถ้าไปแล้วเกิดหลงอะไรเงี้ยโทรศัพท์ไปมีใครที่ว่างๆรับสายบอก
อืมอืม
มีค่ะ
เส้นทางได้ไหม
มีค่ะ
นะคะ
มีนะ
เอาเราวันนี้ขอบคุณคุณเมย์วิชุดากมลวรานนท์จากร้านนิวยืนยงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมย์ครับขอบคุณ
บะหมี่ลูกชิ้นปลาไป
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
ชิมกัน
ครับ
ช่วงหน้ามาแนะนำต้นสับปะรด สับปะรดสี
อ๋อพอบอกต้นสับปะรดกินไม่
รู้จักไหม
อ๋อ
ได้
นะคะสับปะรด
ให้ดูไม่ได้
กินไม่ได้
สี
กินให้
ให้
ให้
ดูไม่
ดู
ดูว่าเป็นยังไงนะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
กิน
มันสีอะไรบ้างอะ
คุยเพลินเมืองไทย